สวัสดีค่ะนี่นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะนี่นะคะ เรามาอัปเดตต่อนะคะว่าโอ้โหช่างเร่งฝีมือแบบเต็มที่เลยนะคะ เพื่อให้ เทให้เสร็จโดยเร็วนะคะ นี่เรามาดูนะคะก็โอ้โหปูนก็เหลือแค่กระสอบเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ นี่นะคะมาดูนะคะ นี่ช่างก็ทำการตักหินนะคะ ไปผสมปูนนะคะ ไปผสมปูนนะคะ FC
กันใหญ่เลยโอ้โหนะ
นี่นะคะ ก็เร่งฝีมือนะคะ เร่งฝีมือแบบเต็มที่เลยนะคะ
เสียดายนะช่วงบ่ายเด็กๆมาเลี้ยงชิมช่างต่อนะ
นี่นะคะเรามาดูนะคะ FC เรามาลุ้นนะคะ
เสียดายไม่มีพื้นที่ชิม
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ช่างทุยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาสอบถามช่างทุยนะคะอ๋อช่างทุย ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
แท่งสี่เหลี่ยมอยู่ครับ
อ๋อเทแท่งสี่เหลี่ยมอีก
จะเสริมกลางมัน
อ๋ อจุดศูนย์กลาง
กลัวมันแอ่น
ถ่ายคลิปให้หน่อยเสือเสร็จยัง
อ๋อ ทำจุดศูนย์กลางนะคะ FC ทำจุดศูนย์กลางตรงนี้อีกนะคะ นี่
เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ
ก็
FC
เห็นไหมคะ ช่างทุยก็ค่อยๆทำไปนะคะ
เดี๋ยวไปดูต่อ ปล่อยคลิปนี้ไว้
เพราะว่าถ้าไม่ทำนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดความแอ่นขึ้นนะคะทำไมต้องเทจุดศูนย์กลางนี่ช่างทุยบอกแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ
คลิปที่ถ่ายเนี่ย
บ้านหลังนี้จะเป็น9ต้น
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็น9ต้น โอ้นี่ใส่บ้านสองหลังเลยเหรอคะช่างทุย
นั้นหลัง
โอ้นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านสองหลังเลยนะคะ
ยายอัพไว้เรียบร้อยแล้วมันยายให้คนเก็บคนก็ดูแล้วของยาย
นี่นะคะ FC ช่างทุยก็ทำการ
รีบแล้วเนาะเขาปล่อยแล้ว จ๋า มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะช่างก็ช่วยกันทำใหญ่เลย
นี่นะคะก็ตอนนี้ก็เท
เท
จุดศูนย์กลางนะคะ FC เทจุดศูนย์กลางเพื่อที่จะ
แล้วนะคะตอนนี้ก็เทแล้วนะคะ
รับน้ำหนักนะคะ เพื่อรับน้ำหนักนะคะถ้าเกิดว่า
เมเด ดูคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะนี่
นี่นะคะถ้าเกิดว่า
ตอนนี้ช่างกำลังขยันขันแข็งทำใหญ่
ไม่งั้นก็รับน้ำหนักไม่ได้ก็จะทำให้เอียงนะคะ
ลงมือ
จะทำให้เอียง นี่นะคะ ตอนนี้ช่างก็ทำการเทแล้วนะคะ ก็จุดนั้นนะคะ ตอนนี้ช่างทุยก็กำลังก่อแบบขึ้นนะคะ
ตอนนี้กำลังลงมือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ FC ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออยู่สองรู สองท่อนะคะ
อ๋อ นี่ก็คือการเทตรงจุดตรงนี้เพื่อรับน้ำหนัก ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แค่เฉพาะด้านหน้าด้านเดียวเหรอคะช่างทุย
นี่ก็เต็มเลยนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ทั้งแถวเลยใช่ไหมคะ
นี่ก็เท
อ๋อ
รองรับน้ำหนัก อันนี้เหมือนก็จะเป็นหน้าบ้านเลยนะคะใช่ไหมคะ
นี้ด้านหน้า
อืม
หน้าบ้านเลย
ข้าวเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมัครสอนเลยนะคะ
นี่นะคะก็ช่างก็ ผสมปูนแล้วนะคะ FC ก็นำปูนไปเทนะคะ
แล้วนะคะ
เทตรง
ที่เรา
เสาตรงนั้นนะคะ ท่อนะคะ เรียกท่อเนาะ ช่างก็ทำงานเร็วมากเลยนะคะ
ช่างก็มี3คนนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามสมานชาแนลด้วยนะคะ
ครบ8แล้วบ่
ทำไมต้อง8 นาทีครับ
เพื่อใส่โฆษณาได้
ผมยังสงสัยอยู่
อ๋อ 5 ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แต่ถ้า 8 นาทีมันใส่โฆษณาได้ ใส่โฆษณาได้เยอะ
ครบแล้ว
<coughs> ก็อยากถ่ายช่างทุยนานๆ เขาก็เลยต้องเอา 8 นาที <laughs> โอ้ ใส่2แถวเลยเหรอคะช่างทุย อ๋อ แถวเดียว แถวเดียวเนาะ แถวเดียว ค่ะ
ลุงก็เป็นช่างที่ว่า
โฆษณายาว
ขายดีมากเลย
โฆษณา3 นาที
อ๋อที่ดีเลย
นี่นะคะ ก็ เทต้นนี้ได้แล้วนะคะ FC
มีบักคอบักคอ
โอ้ ปิวละ
ขึ้นมาก็บ้านมันเดียว
อันนั้นเป็นคลิปทุ่งนา
ขึ้นมาทางทุ่งนานั่นแหละเดี๋ยวขึ้นมาแต่ยาย
ต่อที่บ้านไม่ได้
แล้วก็มาจากบ้านเลยไม่มีเลยคนละทิศ
เป็นพวกนี้จะอ่านหนังเรียน
พัดเลย
นี่
พัดเลย
ตอนนี้ก็ลมพัดมาเรื่อยๆนะคะ ลมพัดมาเรื่อยๆนะคะ FC เนาะ
แปลกๆหน่อย บ้าน
นี่ไงนี่ ตรงนี้กำลังอัปเดตอยู่ ที่มาหลังหนึ่งที่ก่อน
เออกำลังปล่อย
นี่
นี่ก็ช่วงการออกกำลังปล่อย
นี่นะคะช่างคุยก็ทำการก่ออีก ล็อกหนึ่งนะคะเพื่อรองรับน้ำหนักไม่ให้แอ่นนะคะ
เอาเนี่ย
อย่าสมนไทย อย่าบังกล้องหลาย
คนโอเคอยู่
ไปทางใด
เอาความมัน
โอ้ยเลือดไหลเนาะไปรอบเนี่ยที่พันรอบนี้ แล้วก็
เช้ากี่คน
นี่นะคะก็
20
สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะ
คนโอ้ แสนคนเท่าไหร่เลยตอนนี้ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ